เอาแก้วมาให้อ่าล้วไงต่ออ๋อมือติดแก้วมือติดแก้วภาษาอะไรไม่รู้แปลไม่ออกนะไม่รู้ว่าภาษาอะไรนะแปลไม่ออกว่ะก

ผมก็ว่าอยู่แก้วแค่แนะนหน้มือยังไงก็ออกได้ใช่ใช่ไหมล่ะเออเอาออกไปหยิบม,มาแทนมึงโดน